สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคชะตาพยากรณ์ในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้มาดูกันในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านไพ่นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเหมือนเดิมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการไพ่แบบโดยรวมนะคะ อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับเก็บเอาไว้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารผ่านหน้าไพ่กับเพื่อนๆยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ10ใบนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ10ใบ ใบที่1นะคะ Queen of Cups นะคะ ขอปิดไฟแป๊บนึงใบที่2นะคะ ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ และใบที่3 Seven of Cups นะคะ ใบที่4 Eight of Cups นะคะ ใบที่5 Nine of Swords ใบที่6นะคะไพ่Six of Cups นะคะ ใบที่7 Ten of Wands นะคะ8ค่ะ Eight of Cups แล้วก็9 The Magician นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ Nine of Swords นะคะ อันนี้คือตัวตนพลังงานตัวตนของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ10ใบนะคะพลังงานตัวตนในวันนี้นะคะไพ่ Queen of Cups เป็นไพ่ของราชินีถ้วยนะคะ ผู้นั่งผู้มีเซนส์นะคะ มีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีสัญชาตญาณที่แม่นยำนะคะ คือ ถ้าไพ่ราชินีถ้วยจะมีลักษณะเหมือนแม่นะคะ ก็เป็นผู้หญิงอ่อนโยนนะคะ มีเสน่ห์มีอาจจะดึงดูด ผู้คนให้เข้ามาใกล้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวตนใบที่1นะคะ ไพ่ ราชินีถ้วยนะคะเอ้ยราชินีเหรียญขอโทษทีค่ะ ไพ่ใบนี้ ตามลักษณะหน้าไพ่เป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากเช่นกันนะคะ อาจจะมีฐานะ การเงินที่มั่นคงนะคะ ถ้าก็มีลักษณะมีความเป็นแม่เหมือนกับไพ่ The Empress นะคะไพ่ใบนี้ ไพ่ เป็นตัวแทนของคนธาตุดินนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่3ค่ะ Seven of Cups ตอนนี้กำลัง สับสน หรือไม่มั่นใจกับสิ่งที่ได้เจอ ไม่รู้ว่าเจออะไร แต่ว่ายังคงสับสนหรือ อาจจะตัดสินใจ เลือกไม่ถูก ก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเนาะ มาดูใบต่อมาค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ ไพ่8ถ้วย ถ้วยก็คือคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกและก็มีนนะคะ ไพ่8ถ้วย ตอนนี้ เป็น ช่วงที่ กำลังจะเดินหนีหรือได้เดิน ออกจาก สิ่งที่ทำให้ผิดหวัง เดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง นะคะ หรือ อาจมีเรื่องราวบางเรื่องอะค่ะที่มันจบลงแล้ว เราได้ไปต่อ นะคะ ส่วนไพ่ใบที่5นะคะไพ่9ไม้นะคะไพ่ไม้คือธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ ผ่านเรื่องราวมามากมายเหนื่อยมามาก และ ทำ สิ่งนั้นน่ะที่ทำอยู่อะค่ะมันก็ยังไม่สำเร็จ นะคะ เป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะ ต่อมาไพ่เดี๋ยวมาสรุปทีเดียวนะคะ ไพ่ Six of Cups นะคะ ไพ่6ถ้วยนะคะ อันนี้มีถ้วยเยอะเลยนะคะ ไพ่ถ้วยคือของคนธาตุน้ำนะคะ ไพ่ถ้วย6ถ้วยเป็นไพ่เกี่ยวกับ ในเรื่องอดีต เรื่องเก่า หรือ ถ้า ตาม หน้าไพ่ที่ผ่านๆมาน่าจะเป็นเรื่อง เพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ อาจจะเป็นคนมีของเก่าของเดิมติดตัวมาจากอดีตนะคะ ต่อมาไพ่Ten of Wands นะคะ ไพ่10ไม้ ไพ่10ไม้คือ ไพ่ที่ อันนี้คือไพ่ไม้คือธาตุไฟนะคะ เป็นไพ่ที่ ความเจ็บปวดนะ ความเจ็บปวด ที่ ได้พบได้เจอมานะคะ เจ็บปวดมาก มันกำลังจะจบลงนะคะ ขออภัยนะคะ ไพ่10ไม้นะคะ เมื่อกี้ มันยังไม่จบนะคะ สิ่งที่เพื่อนได้แบก ได้ทำ ได้พบได้เจออยู่ตอนนี้ที่มีความรู้สึกเหนื่อย กับสิ่งที่พบเจออยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ มันยังไม่สิ้นสุดนะคะ ยังคงเป็น ภาระ หรือเป็นความรู้สึกแบกไว้ ที่หนัก นะคะ พอมาเป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ ไพ่1ถ้วย จะมีการเริ่มต้น ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะ เป็นการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆกับสิ่งที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกดีหรือ การถ้าเป็นเรื่องงานก็ เป็นงานใหม่ที่ทำให้มีทำแล้วมันมีความสุขประมาณนี้ค่ะ ส่วนไพ่ใบที่9นะคะ The Magician ไพ่ใบนี้คือไพ่คนเก่งนะคะ แสดงถึงคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ เอาตัวรอด นะคะ เก่งรอบด้านนะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ Knight of Swords นะคะ ไพ่อัศวินดาบ ไพ่ใบสุดท้ายใบที่10อะค่ะเป็น ไพ่ที่บ่งบอกถึง เพื่อนๆเป็นคนที่ มีความพยายามต่อสู้ ฝ่าฟัน กับอุปสรรคปัญหา ที่พบเจอค่ะเพื่อ อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือตัวตนทั้ง10ใบนะคะ ทีนี้ มาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่นะคะอันนี้ขอเก็บไพ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือเรื่องใดนะคะ ครูบาอาจารย์อยากจะ สื่อสาร อยากจะบอก ผ่านหน้าไพ่ว่ายังไงนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น กับเพื่อนๆคือเรื่องใดขอครูบาอาจารย์บอกผ่านหน้าไพ่10ใบในวันนี้นะคะใบที่1นะคะTen of Pentacles นะคะ ใบที่2 The Sun นะคะ ใบที่3 Seven of Pentacles นะคะ ใบที่4 Page of Cups ใบที่5 Ten of Swords นะคะ ปรับกล้องปรับโทรศัพท์แป๊บนึง ต่อมาไพ่ ขออีก5ใบนะคะ ใบที่6เป็น The High Priestess นะคะ และใบที่7เป็น Four of Cups 8เป็น Four of Wands นะคะ9เป็นEight of Swords นะคะ และใบสุดท้าย เป็น The World นะคะ การเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆคือเรื่องใดไพ่ใต้สำรับเป็น The Tower นะคะ หัวข้อของเราคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดกับเพื่อนๆ คือเรื่องอะไร ครูบาอาจารย์ สื่อสารผ่านหน้าไพ่ทั้ง 10 ใบแล้วก็ไพ่ใต้สำรับครบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ ตามหน้าไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ ไพ่10เหรียญมาเลย มาแล้วค่ะ ความร่ำรวยเงินทอง10เหรียญมาเลยนะคะ และใบที่2ค่ะ The Sun The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่เมเจอร์นะคะ 22 ใบ ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ มันบ่งบอกถึงความสุขความสำเร็จกำลังจะ เพื่อนๆกำลังจะได้พบได้เจอกับความสุขความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ และเมื่อกี้มันเป็นไพ่เหรียญมาใช่ไหมคะ ที่เด่นๆก็เป็นเรื่องการเงินนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่3 ไพ่ Seven of Pentacles นะคะ ไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญก็เป็นไพ่ที่เป็นผลมาจากการกระทำนะคะ กำลังรอคอยกับสิ่งที่เพื่อนๆได้ทำไว้ค่ะ มันจะเกิดผลยังไง กำลังรอคอยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่ Page of Cups คือไพ่เด็กถ้วยนะคะ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ และตอนนี้เพื่อนๆกำลังหาความรู้เพิ่มเติม หรือกำลังฝึกฝนทักษะบางอย่างนะคะ และใบที่5นะคะ Ten of Swords ไพ่10ดาบ ไพ่10ดาบคือไพ่ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวที่เพื่อนๆได้พบได้เจอมานะคะ เรื่องไม่ดี เรื่องความเจ็บปวดต่างๆ มันกำลังจะจบลง มันจะสิ้นสุดแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น ใบที่ 6 นะคะ The High Priestess ไพ่ใบนี้คือไพ่ การ นักพยากรณ์ แม่หมอ หมอดู โหราศาสตร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ มีเซนส์ มีญาณสัมผัสที่แม่นยำ นะคะ ต่อมาไพ่ใบที่ เดี๋ยวมาสรุปทีเดียวนะคะ <coughs> ไพ่สี่ถ้วย คือไพ่ที่ มันเป็นการได้รับมอบ ของเก่าของเดิม นะคะ อาจจะ การที่เพื่อนๆได้เป็น นักพยากรณ์หรือเป็นแม่หมอเป็นหมอดูอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นของเก่าของเดิม ตอนนี้เพื่อนๆ ไพ่สี่ถ้วยคือ การได้รับมอบอะค่ะ หรืออาจจะในตัวเพื่อนอาจจะมีของเก่าของเดิมเกี่ยวกับทางด้านการ เป็นนักพยากรณ์นะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะไพ่ Four of Wands ไพ่สี่ไม้ สี่ไม้เท้าคือ ไพ่ใบนี้นะคะ มันจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหรือ สิ่งที่เพื่อนได้ทำค่ะคือ การเป็น นักพยากรณ์เป็นแม่หมอ มันเป็นของเก่าของเดิมติดตัวมา มันจะทำให้เพื่อนได้ มีความมั่นคงนะคะไพ่สี่ไม้อาจจะแสดงถึงความมั่นคง นะคะ หรือมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น นะ อาจจะเป็น มีงานรื่นเริงหรือ อาจจะมีผลดีในอนาคต นะคะ มันจะนำมาซึ่ง ความมั่นคงทางด้านความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่9นะคะ Eight of Swords ไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบคือไพ่ที่ ความ มืดบอดความ อึดอัด ความมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ ที่เพื่อนๆพบเจอค่ะ มัน The World คือ การหลุดพ้น จากสิ่งนั้นๆนะคะ มันหลุดพ้นแล้ว และมันก็จะหลุดแบบ The Tower นะคะ แบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทีนี้เรามาสรุปนะคะว่า หัวข้อ ในวันนี้ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ คือเรื่องใดนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ตามหน้าไพ่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่กำลังจะเกิดขึ้นคือทางด้านการเงินนะคะ 1. การเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยทางด้านการเงินกำลังจะเกิดขึ้น เพื่อนๆจะ หลุดพ้นจาก พันธนาการทั้งหมดทั้งปวง จากสิ่งที่มันทำให้เพื่อนๆเจ็บปวด สิ่งที่มันทำให้เพื่อนๆหาทางออกไม่ได้ นะคะ มันกำลังจะจบ สิ้น แบบ กระทันหันทันด่วน และ อีกเรื่องก็คือ ของเก่าของเดิม นะคะ ถ้ายังไม่ก้าวเข้าสู่อาชีพ แม่หมอหรือ นักโหรา นักพยากรณ์นะคะหรือแม่หมอดูค่ะ ถ้ายังไม่ เริ่มเป็นอาชีพจริงจัง หรือยังไม่เริ่มทำค่ะ ก็ ตอนนี้ ตามหน้าไพ่ครูบาอาจารย์ก็ บอกผ่านมาว่า ถ้าเพื่อนๆจะลงมือทำมันจะนำมาซึ่ง ความมั่นคงนะคะ และมันมี ของเก่า ของเดิมที่ติดตัวมาจากอดีต จากภพชาติเก่า ด้วยนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในไม่ช้านะคะ ทีนี้ ถ้า อ๋อไพ่ Oracle เนาะ ทีนี้มาดูผ่าน Oracle นะคะไพ่ Oracle ขอเพิ่มเติมนะคะ Oracle เป็นการเพิ่มเติม ขอ เปิด ไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะจากหน้าไพ่ ทาโร่นะคะ ว่าครูบาอาจารย์จะ มีอะไรอยากจะสื่อสารกับ เพื่อนๆผ่านไพ่ Oracle อ๋อ Soulmate มาเลยค่ะ ไพ่ Soulmate คู่แท้ทางจิตวิญญาณ A Change in the Wind การเปลี่ยนแปลงพูดถึงการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงก็มานะคะ เปลี่ยนแปลงไปในสายลม Go to the sea to the sea แล้วก็ mending นะคะ แล้วก็ใบ Between World นะคะ ไพ่ ทั้งหมด Oracle ครูบาอาจารย์อยากจะเพิ่มเติมนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง Soulmate เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง คู่แท้ ทางจิตวิญญาณ จะบอกว่า เป็นคู่ที่ จะเข้ามาเพื่อ นำพาเพื่อนๆน่ะ ไปสู่ ความ มั่นคงหรืออาจจะมาช่วยสนับสนุนนะคะ หรือ อาจจะ ทำให้ เพื่อนๆได้เรียนรู้และได้ทำภารกิจร่วมกันนะคะ คู่ Soulmate เป็นคู่แท้นะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นคู่ที่จะสนับสนุนทั้งทางด้าน ภารกิจทางจิตวิญญาณนะคะ ส่งเสริมทางด้าน ความมั่งคั่ง ทางด้านการเงินด้วยนะคะ ส่วนไพ่ ใบที่สองค่ะ ใบที่สอง A Change in the Wind การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในสายลม มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่คาดเดาได้ยากที่กำลังจะเกิดขึ้น กับเพื่อนๆนะคะ แต่ <coughs> มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เพื่อนๆไม่คาดคิดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง ส่วนไพ่ใบที่ 3 To the Sea To the Sea คือ เป็นไพ่ที่ มันจะ ให้เพื่อนๆได้เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นว่า ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือให้ไว้วางใจ เชื่อมั่นศรัทธาต่อจิตวิญญาณภายในนะคะ และ มันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ในไม่ช้านะคะ ใบที่ 4 ค่ะ Mending Mending ก็คือ การ ปล่อยวางหรือ การรู้จักให้อภัย ให้อภัยตัวเองหรืออาจจะเป็นให้อภัยคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะ นำพาเพื่อนๆนะคะ ไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง นะคะ ถึงเวลาที่ ต้องปล่อยวางความรู้สึกเก่าๆ รู้จักให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่นนะคะ ใบนี้ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Between Worlds Between Worlds คือไพ่ อาจจะเป็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงตัวตน ของเพื่อนๆนะคะ อาจจะ การเปลี่ยนแปลงที่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งเปลี่ยนแปลงตัวตน ใหม่ ของเพื่อนๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ มันเป็นไพ่เป็นลักษณะของสองสีใช่ไหมคะ อันนี้สีดำนี่ก็มาเปลี่ยนสี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ และ อันนี้คือจะไม่อธิบาย ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าหัวข้อของเรา ก็รู้แล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางใดนะคะ อันนี้คือเพิ่มเติมเฉยๆนะคะ <coughs> ก็สรุปว่าที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มีเรื่องคู่ soulmate นะคะ คู่ soulmate แล้วก็ ให้ ปล่อยตัวเองไปตาม ความคิดหรือให้เชื่อทางให้เชื่อมั่นใน ครูบาอาจารย์ภายในหรือจิตวิญญาณตัวตนภายในของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมันจะนำไปสู่ ปาฏิหาริย์นะคะ และการรู้จัก ปล่อยวาง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนรอบข้าง นะคะ เพื่อการพัฒนา หรือ อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนใหม่เกิดขึ้นในตัวของเพื่อน อันนี้คือผ่าน Oracle นะคะไพ่ Oracle 5 ใบนะคะ ก็สิ่งไหนดีก็น้อมรับเอาไว้นะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เอาไว้อ๋อขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาตลอดทุกๆคลิปนะคะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ